สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ จริงแล้วมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะซึ่งผมได้ทำไว้นะได้อธิบายถึงเรื่องไทม์ไลน์นะครับของช่วงเวลานะของ สถานการณ์นะครับ ของทางด้านเศรษฐกิจการเงินเนี่ยนะผ่านมุมมองมูลการนะในช่วงปี หกสามนะถึงปีหกห้านี้นะครับนะว่าสิ่งที่ผมคาดการณ์นะผ่านมุมมองมูลการว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะในช่วงระยะเวลานี้นะปีหกสามถึงหกห้านะฮะ ก็ใครยังไม่รับชมนะไปชมคลิปนั้นก่อนนะคลิปนั้นจะพูดนะให้เห็นภาพกว้างๆนะในไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นะที่ผมคาดคิดนะครับว่าอาจจะเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะมีถูกมีผิดนะขอให้ฟังหูไว้หูไม่ต้องเชื่อหมดนะครับนะก็ค่อยๆไปฟังและพิจารณาดูนะ แต่ว่าคลิปนี้นะผมจะแตกย่อยลงมานะถึงเหตุการณ์นะครับในแต่ละช่วงเวลานะที่ผมมองเห็นนะว่า อาจจะเกิดนะเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่าง ซึ่งทุกท่านนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะว่ามันมีความถูกผิดประการใดนะแต่สุดท้ายอยู่ที่ทุกท่านนะครับต้องตัดสินใจตัวท่านเอง สำหรับผมแล้วเป็นการแชร์มุมมองนะแต่ว่าผมก็ใช้มุมมองเหล่านี้ในการเตรียมตัวเองนะครับนะเพื่อรับมือนะในสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจการเงินโลกครั้งนี้เหมือนกัน สิ่งที่ผมนะครับออมองเห็นนะครับว่าในปี หกสี่ หกห้า นะครับหลังจากจบปีหกสามไปแล้วนะหลังจากไตรมาสสี่ของปีหกสามไปแล้วซึ่งจะมีคลื่นนะของ การผิดนัดชำระหนี้นะถาโถมเข้ามาใส่ในช่วงไตรมาสสี่ของปีหกสาม นะแล้วก็จะทำให้หลายจุดนะครับ หลายภาคส่วนหลายจุดนะบนโลกใบนี้นะ อาจจะถูกผลกระทบนะเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้หรือว่าหนี้เสียหนี้เน่านี่แหละครับนะทำให้เสถียรภาพทางค่าเงินเนี่ยมีปัญหานะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะสูญเสียเสถียรภาพทางการเงินนะแล้วก็เกิดเงินเฟ้อนะถึงเงินเฟ้อมโหฬารนะครับ Hyperinflation นะครับในบางจุดของโลกนะครับในปีหกสี่ หกห้านะก็นับไปเลยฮะตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สอง สาม สี่ของปีหกสี่เนี่ย นะถึงปีหกห้านะก็อาจจะมีบางจุดนะครับบางประเทศ ที่มีหนี้สินก่อนหน้านี้มากอยู่แล้วก่อนเกิดโควิด สิบเก้า และก็มีการสร้างหนี้สินเพิ่มมากขึ้นอีกนะในระหว่างนะครับไอ้โควิด สิบเก้า ที่เกิดในช่วงต้นปีหกสามนะและลากยาวนะยังไม่จบนะวิกฤตโควิด สิบเก้า แค่ซาลง หลายแห่งทั่วโลกก็ยังไม่จบนะมันลากยาวไปถึงอย่างน้อยก็กลางปีหกสี่แน่นอนนะอาจจะลากยาวไปถึงสิ้นปีหกสี่ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะครับนะกิจกรรมต่างๆนะทางเศรษฐกิจการเงินนะพวกการผลิต นะพวกการค้าขายการให้บริการต่างๆเนี่ยยังไม่สามารถทำได้เต็มที่นะเพราะว่ามันมีมาตรการต่างๆนะถึงแม้จะมีการคลายล็อกดาวน์นะปิดเมืองปิดรัฐปิดประเทศ นะเปิดพื้นที่ห้างสรรพสินค้า การทำ กิจกรรมทางธุรกิจต่างๆนะการผลิตการค้าขายการบริการก็ตาม แต่ก็ยังมี ความระมัดระวังนะยังมี social distancing การเว้นระยะห่างทางสังคม ก็ยังมีมาตรการนะครับในการจำกัดที่ทำให้กิจกรรมต่างๆเนี่ยไม่สามารถเป็นปกติได้เหมือนเช่นเดิมนะครับก่อนโควิด สิบเก้า จะเกิด ก็เรียกว่าเป็น new normal นะก็เรียกว่าเป็นปกติใหม่วิถีใหม่อะไรก็แล้วแต่ นะจนกว่าจะถึงกลางปี หกสี่ เป็นอย่างน้อยนะหรือจะเลยไปถึงสิ้นปี หกสี่ ข้ามไปปี หกห้า นะ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมมองเห็นว่ารายได้นะของ องค์กรบริษัทนะรายได้ของประเทศนะและรวมถึงรายได้ครัวเรือนนะรายได้บุคคลเนี่ย มันจะหดหายไปแน่นอนนะอุปสงค์มวลรวมของโลกนะ aggregate demand นะก็หดตัวลงแน่นอน นะสิ่งเหล่านี้ ผมมองว่าทุกคนก็เห็นชัดเจน นะแม้แต่ องค์กรใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น World Bank ธนาคารโลก ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินระหว่างประเทศ โอ อี ซี ดี ก็เห็นในปี สองพันยี่สิบ นะปี หกสาม นี้ นะว่าเกิดติดลบแน่นอนนะประมาณลบหก ลบเจ็ด ลบแปด ลบเก้า ลบสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมีโอกาสเป็นไปได้หมด นะเพราะว่ามันยังมีอะไรที่ไม่ทราบนะที่จะเกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นเหตุปัจจัยลบซึ่งเป็น Black Swan หงส์ดำเป็น Grey Rhino รัสสีเทาหงส์สีเทาอะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดขึ้นและส่งผลนะครับให้ จี ดี พี เนี่ย มันอาจจะย่ำแย่นะกว่าสมมุติฐานเดิม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมองเห็นโอกาส สูงนะโอกาสสูงอยู่เหมือนกันนะนับตั้งแต่สิ้นปี หกสาม นะครับเพราะว่า คลื่นระลอกแรกเนี่ยนะที่จะเข้ากระแทกนะระบบเศรษฐกิจการเงินทั่วโลกรวมถึงไทยเราด้วยนะ ก็คือในไตรมาสสี่นะครับของปี หกสาม ซึ่งมันจะส่งผลกระทบนะไปใน ปี หกสี่ ในไตรมาส หนึ่ง สอง สาม หรือสี่นะซึ่งอาจจะทำให้ บางจุดบางประเทศนะที่มีหนี้สินมาก ก่อนเกิดโควิด สิบเก้า หรือว่าหนี้สินมากกว่านั้นอีกนะครับนะในท่ามกลางโควิด สิบเก้า และบางส่วนก็เป็นหนี้สิน ต่างประเทศนะครับซึ่งเป็น หนี้สินในเทอมของดอลลาร์ นะ และเมื่อถึงเวลาต้องชำระหนี้สินนะไม่ว่าจะเป็นหนี้สินสาธารณะนะครับของประเทศหนี้สินองค์กรบริษัทเอกชน หรือว่าหนี้สินครัวเรือนของภาคประชาชน นะท่ามกลางไอ้รายได้หดหายนี่แหละครับนะ ท่ามกลางไอ้โควิด สิบเก้า นะครับวิกฤตสาธารณสุขที่ยังไม่จบและเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตเข้ามาแบบนี้ จึงทำให้น่าห่วงและโอกาสที่จะเกิดการผิดนัดชำระหนี้และเป็นหนี้เสียหนี้เน่าเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะถึงแม้ว่าหลายประเทศนะครับธนาคารกลางอาจจะมีมาตรการออกนโยบายต่างๆนะเพื่อจะรับมือ แต่ก็ไม่อาจตอบได้นะครับว่าแรงกระแทกนี้จะจะทำให้ มาตรการนโยบายต่างๆซึ่งเหมือนกำแพงนะครับที่ป้องกันแรงกระแทกนะจากคลื่น ผิดนัดชำระหนี้นะคลื่นของหนี้เสียหนี้เน่าคลื่นของการล้มละลายเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่านะหรือว่าจะพังทลายลงซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพค่าเงินของประเทศนั้นๆนะฮะ ก็ทำให้เกิดเงินเฟ้อถึงเงินเฟ้อมโหฬาร hyperinflation ได้ที่เห็นเกิดในเวเนซุเอลาเห็นเกิดในซิมบับเวนะหรือที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเกิดในสหรัฐไวมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เป็นต้น นะ เราจะได้เห็น นะ รวมถึงนะอีกอันนึงก็คือว่าโอกาสนะครับของเสถียรภาพดอลลาร์นะฮะ นะอาจจะสั่นคลอนสั่นไหวได้นะในช่วงปี หกสี่ หกห้า นี้ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงก็ส่งแรงกระเพื่อมนะครับเหมือนคลื่นนะเหมือนเขื่อนแตกนะเขื่อนใหญ่ๆครับลูกเขื่อนยักษ์ของโลกอะแตกก็ส่งแรงกระเพื่อมไปใน น้ำมหาสมุทรนะแม่น้ำลำคลองหนองบึงต่างๆส่งแรงกระเพื่อม แน่นอนนะฮะ ก็ทำให้ค่าเงินแกว่งไกวกันวุ่นวายไปหมดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นก็จับตาดูนะสิ่งนี้ผมบอกว่า สภาวะเงินฝืดที่เราเห็นในปีนี้นะครับปีหกสามเนี่ยนะในปีหกสี่ หกห้าจะพลิกเป็นเงินเฟ้อได้ถึงเงินเฟ้อมโหฬารก็ต้องเตรียมตัวรับมือไว้ด้วยนะนั่นก็คือว่าทุกท่านก็ควรจะมีทองคำนะซึ่งเป็นอินชัวรันนะซึ่งเป็นการประกันนะนะเหมือนเรา ไปขับรถยนต์เราก็ต้องมีประกันรถยนต์อย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าเผื่อมันมีอุบัติเหตุเป็นต้นนะมันทองคำไม่ได้ทำให้ท่านร่ำรวยขึ้นนะแต่ว่ารักษาเวลหรือความมั่งคั่งของท่านนั่นเองเป็นอินชัวรันนะครับนะไม่ใช่ว่าทุกอย่างไปเก็บลงที่ทองคำหมดท่านสามารถเก็บในรูปอื่นเงินสดที่ดินเพาะปลูกบ้านที่อยู่อาศัยนะสิ่งของจำเป็นด้วยนะไม่ใช่ไปเก็บแต่ในทองคำอย่างเดียวบางคนกะเก็งกำไรนะผิดพลาดท่านก็รับผิดชอบเองนะผมบอกแค่ว่าเป็นลักษณะอินชัวรัน มันสิ่งนี้จึงมาเล่าสู่กันฟังนะจึงขอให้ฟังหูไว้หูแต่ที่สำคัญคือท่านต้องพินิจพิจารณาก่อน นะว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมแล้วท่านจะ วางมาตรการของตนเองรับมืออย่างไรนะถ้าท่านจะทำธุรกิจต่างๆเนี่ยนะท่านจะกู้เงินมานะลงทุนต่างๆเนี่ยมันจะไปต่อได้ไหมนะซึ่งผมเคยทำคลิปหนึ่งที่บอกว่า ท่านต้องประเมินให้ดีนะถ้ามันถึงกลางปีหกห้าเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแบบไหนซึ่งผมบอกว่ามีสอง option คืออาจจะเกิดการ reset นะหรือว่าไม่มีการ reset คือมันจะรอดอย่างทุลักทุเลนะหรือว่าหนักหนาสาหัส ก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ ผมจะค่อยๆทยอยทำคลิปนะในแต่ละเหตุการณ์นะครับที่ผมบอกในไทม์ไลน์นะในช่วงเวลาของการคาดการณ์สถานการณ์ผ่านมุมมองบูรณาการในเศรษฐกิจการเงินโลกในช่วงปี หกสามถึงหกห้า นะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถ sub ติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและถึงช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ